ค่ะ มื้อนี้มาตามน้าเก๋ เพิ่นเข้า ห้าสองกับเก้าสอง เพื่อนบ้านตำลาวเพิ่นสุดยอดอีหลี งวดนี้เพิ่นฝันดีอีกแล้ว เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เงินแล้วก็ฝันเห็นสัตว์ใหญ่โชคเข้ามาแล้วเพิ่นว่า จะเป็นตัวใดลองไปติดตามความฝันแม่เก๋ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่เก๋ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อ้าวเดี๋ยวแม่เก๋ขึ้นมาแม่นอุบาทพะโล้แท้พี่น้องไปถือนำมาเนาะก็มีสองคลิปเนาะวันเนาะลงไปเนาะ
จ้า
มีคลิปวันเสาร์กับคลิปวันอาทิตย์เนาะ
จ้า
เฮามาโชว์คลิปวันเสาร์วันเสาร์ก่อน
จ้า
วันเสาร์เป็นคลิปแรกเลยเนาะที่ให้ไปเนาะ
จ้า
เป็นปูไม่เคี่ยวหมากเนาะเอาข้ามหมากให้แปดค่ำ
จ้า ค่ะ
แล้วก็เอาเหรียญ
อ่า
เหรียญให้เป็นเหรียญสองบาท แต่ว่ามีล้อหากับล้อเก่าน้ำกัน
จ้า
เอาเลยเลยตีให้เป็นห้าเก้าสอง
จ้า
มาออก วันจันทร์วันนี้เนาะคือเก้าสองกับห้าสองเนาะ
จ้า จ้า
เขาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเพื่อนครับ
จ้า
แล้ววันนี้เก้าศูนย์แปดมี เอฟ ซี ไปซื้อถือสามตัว
จ้า
ก็จับเดี๋ยวเงินใหม่ใส่แล้วเนาะนะครับ
เอ้ยนี่เด้ห้าเก้าศูนย์
เออนั่นแหละห้าเก้าศูนย์เนี่ยเขาจะถือน้ำเนาะ
จ้า
เขาจับเดี๋ยวเงินใหม่ใส่น้ำมันถือค่าน้อย
จ้า ค่ะพันคะแนน
ส่วนนั้น ส่วนห้าเก้าสองก็ถือทั้งบนทั้งล่าง
จ้า
ถึงเก้าสองถึงห้าสองเด้อทำไปเก๋
จ้า
สุดยอดเลยส่วนหกหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยออกเบิดมือหาน้อย
จ้า
เนาะสุดยอดเลยเมื่อกี้เนี่ย
มือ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 วานก็ออก
วัดก็ไม่ได้มาทายเนาะวัดเนาะเดี๋ยวต้องคอยบอกกันเดี๋ยวช่วยไอ้นี่อีกก่อนนะครับ ของวันอาทิตย์นะครับ ไปเข้าสามตัวโต๊ดของราชตา
จ้า
เก้าหกสี่ราชตาเนาะ
ค่ะ
อ่าเมื่อกี้เนี่ยได้ทุกอย่างเลยเนาะ
โทษอันนี้บ่ได้ถ่าย
อันเดียวได้ไปเบิดนะครับ อืมสามตัวโต๊ดนะครับราชตามาทายตอนเช้ามันออก
จ้า จ้า อ่า
ราชตาไปสามเนาะ
จ้า
เอาเลยไปเกี้ยให้ไปปั๊บมันก็แต่ถ้าพี่น้องไปเที่ยวทางไหนเด้อนะครับไปเที่ยวฮานอยก็ได้เที่ยวลาวสตาร์ก็ได้นะครับมื้อนี้ก็ฝันเรียกแล้ว
จ้า ค่ะ
มื้อวานนี่บ่ได้มาตามพอดีมื้อวานนี่แม่ตุ้ยกับญาติเสีย
ค่ะ
จ้า
คือน้องชายที่แรกว่าตายเนาะก็
จ้า
ก็บ่ตายเนาะมื้อนั้นเนาะเข้าใจผิดเลยมาตายลีมื้อวานเห็นว่าแม่ตุ้ย
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
เอาก็แสดงความเสียใจด้วยเด้อแม่ตุ้ยเด้อนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ตายแท้บัด
ตายแท้บ่
ค่ะ
เออนะครับไปว่านก็เลยไปงานศพแม่ตุ้ย
<laughs>
ค่ะ
ก็ได้มาเลยครูบาอาจารย์เอิ้นไปนวดเนาะ
จ้า
ก็คิดบ่ได้นะครับเขาเคยรับใส่ครูบาอาจารย์
จ้า
เออในความบอกไงเขาใส่เพิ่น
จ้า
ถ้าเพิ่นลำบากมากเขาก็บ่กล้าสิเพิ่นเนาะ
จ้า
ค่ะ
เพิ่นก็เลยดันไปนะครับ
จ้า
พอสิมาตามเมื่อกี้ก็ฝนตกพอดีหลายอย่างมาประกอบกัน
จ้า มาก็โตเก่าละจ้ะ
เด้เดี๋ยวตัวเก่ามันบ่
มาก็ห้าสองคือเก่าจ้ะ
ฟันทางไหนคือว่าตัวเก่า
ฝันว่าบอกพร้าวตกใส่หัวเลือดอาบ
เดี๋ยวลาตัวเลยนะ
<laughs>
แหมก็สองห้าเนาะ
อ่า
พาสองหน่วยเก้าสองอะไรเด้ เขาตัวเก่าเก่าเนาะไม่เก่งเลยว่าเออบ่โทรบอกดอก
จ้ะ อ่า มันเป็นตัวเก่า
เพราะเป็นตัวเก่าอยู่
จ้ะ
เอาก็เสียดายเนาะมันอาจจะดวงบ่มี
ค่ะ
ให้ไม่เก๋โทรย้ำเฮาเดี๋ยวมามั่นใจว่าเป็นอายุเราวันเกิดเราเนี่ยมันก็สิได้เต็มๆเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ในความซื่อของไม่เก๋แล้วเราเป็นคนซื่อแล้วก็ว่าเออเดี๋ยวมันมีอยู่ตัวเก่าอยู่
มันมีอยู่แล้วจ้ะ ก็เลยว่าอ่ามันก็ตัวเก่าอยู่แล้ว
ก็เลยบ่โทร ครับเอาบ่เป็นหยังดอกเอาอาจจะเป็นดวงเฮาบ่
อ่ามาฝันใหม่ให้เราจ้ะ
เอาไม่ก็ได้ดอกเนาะ
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี ผู้ใดโชคมันเนาะไม่เก๋ก็ติดต่อมาเด้อนะครับเบอร์โทรก็ศูนย์หกหนึ่ง หกเจ็ดสาม เจ็ดสองเจ็ดแปดนะครับ ไอ ดี ไลน์ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับเอาไปตุ้ย
ของแม่ตุ๋ยเบอร์ ของแม่ตุ๋ยเบอร์โทรก็ศูนย์ ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าศูนย์สามแปดสี่แปดก็บ่ ไอ ดี LINE ก็บ่ทันมี <laughs> เพราะว่าโทรศัพท์มันนั่นไวรัสกินเพิ่นไปล้างเครื่องว่าสิไปซื้ออั่นอิหยังซื้อซิมใส่ใหม่อยู่ก็บ่ทันซื้ออยู่เด้อค่ะ
เสียแล้ว ครับ นะครับเอานะครับวันนี้ก็มาถามว่าฝันไหมของเมื่อกี้เนาะนะครับ
จ้ะ
ของเมื่อกี้ก็รอซิมใหม่ก่อนนะครับซื้อซิมเดี๋ยวจะได้ไอดีไลน์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาไปเก๋ฝันไหมฝันล่าสุดบ้างได้ครับ
เก็ฝันเห็นปู่อีกแล้วจ้ะ แต่ว่ามาแบบให้หายมามาแบบ
ผู้ ศูนย์ศูนย์บ่
มาแบบศูนย์
ปูสีเอาข้าวหมากมาเห็นบ่
ๆจ้ะ มามามาแบบศูนย์ศูนย์มาโยนเหรียญบาทเก่าบาทเหรียญใหญ่จ้ะให้กัน แต่ว่าบาทเหรียญใหญ่มันเป็นอ่าราชการรัชกาลที่แปดกับรัชกาลที่เก้า
อยู่น้ำกัน
อยู่นำกัน แต่ว่าอยู่แบบหล่อจ้ะหล่อทั้งคู่แบบหนุ่มเลยจ้ะแบบเหรียญแบบหนุ่มเลยจ้ะทั้งคู่เกก็เลยเอามาให้
รอ สมัยหนุ่มเนาะ
แต่ว่าปู่หน้าบูดบ่ยิ้มให้เลยบัดนี้เกก็เลยสาธุเกก็ใส่กระเป๋าพอเกใส่กระเป๋าแล้วแล้วงูน้อยมาแต่ไสบุจ้ะมาเกี่ยวขาเกี่ยวแขนเกเกสิดจั่งใดก็บ่ออกเกเอ้ยสิดจั่งใดก็บ่ออกบ่ออกแล้วบัดนี้พอเกขยับถอยลงไป งูบักใหญ่ส่ำขาต่อยเกมาอีกแล้วจ้ะงูที่พันคอเกมัน
อืมอืม
มันมาอีกแล้วมันมาพันรอบโตเกไหมเกเกทั้งไห้เกทั้งไห้เกทั้งไห้เกทั้งฮ้อง
อืม
เกทั้งกรีดพันรอบโตเกบัดนี้พอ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 หัวมัน หัวมันมาหาเกเกก็เลยกรีดจนสลบไหมจ้ะ
สรุปได้ฟัน
อ่าสลบในฝันแล้วก็สะดุ้งตื่นโคตรดีใจเลยตื่นย้านหลาย
โอ้ยเนาะปูก็ให้คือว่าปูบอกอยู่ว่าอันกูคือให้แต่ฝันดีๆคือว่าซั่นเด้อว่า
อืมเพิ่นบอกว่า ไอ้ขอปู่ว่าฝันดีฝันงาม ฝันแบบฝันดีฝันงามฝันให้มีความสุข บัดนี้เพิ่นได้บอกว่าอืมจ่มให้เพิ่นเพิ่นได้ให้ฝันเป็นตาย้าน
ไอ้ฝันดีมึงจมไปกูเด้กูว่า
อ่า แล้วเลยเลยฝันให้เป็นตาย้านเพิ่นว่ามักบ่เพิ่นบอกท่านถามชอบไหมเพิ่นว่า
เพิ่นว่าเพิ่นง่ายว่าก็สิสั่งสอนเนาะ
เออเพิ่นว่า
คือจมให้เพิ่นว่าบ่ถึงสิบ่
เอาฝันฝันบ่ถือฝันน่ะปู่ไม่ค่อยถูกเลยบัดนี้ก็เลยเพิ่นก็จมให้เพิ่นว่า ให้ให้ ไอ้ถ้า จะเว้าไง
ฝันดีๆ
เออฝันดีฝันงามบัดนี้ก็จม
จมให้เพิ่น
จมให้เพิ่นเพิ่นก็เลยบอกอ่าเพิ่นได้ให้ฝันแบบเป็นตาย้านตาย้าน
เลยตัดเส้นซะเลยเด้ อ่านะครับปู่ก็ว่าเออนะ
อ่า
ปู่แสดงว่าปู่อยากซอยแม่เก๋ได้เนี่ย
สาธุ
คือว่าองค์อยู่บ้านแม่เก๋ก็มีองค์ปู่ฤาษีเห็นบ่
จ้ะพอ
พอได้แต่ตอนสมัยครอบขันคู่ไหม
อ่าขอบคุณครูหลวงปู่ให้
ก็เลยได้มาแต่เท่าเสมออยู่นำ
อ่าอยู่นำตาอยู่
อืม
ขอบขันครูใต้อยู่สามสิบเอ็ดจ้ะ
เป็นเท่าปานนี้
จ้ะจนฮอดมื้อนี้
ครับก็เพิ่นอยู่นำตลอด
จ้ะอยู่นำตลอด
ก็คิดว่าเป็นน้ำปูองค์นี้ที่เนาะมาให้โชคเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะครับก็ถือว่ามีเกเพิ่นมีของดีรักษาเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ก็เป็นผู้ฤาษีเป็นองค์คู่เพิ่นนั่นล่ะ
อ่าปู่ฤาษีกับปู่พญานาค
ครับผมก็เนาะบ่เป็นหยังเนาะความมักไปความมักมันแต่ว่าสังเกตแล้วเพิ่นก็มีแต่มอบสิ่งดีๆให้แม่เก๋เนาะ
จ้ะ
เออเพิ่นว่าหาเงินบ่ได้ก็ ให้ผู้เพิ่นมาหาเงินซอย
อ่า จ้ะเพิ่นเว้าว่า
ว่าซั่นเด้เนาะ
อ่าเพิ่นเว้าว่า ตัวเองหางบ่นจมว่าบ่มีเงินบ่มีเงินหนูก็บ่ได้เฮ็ดงานเพิ่นได้บอกว่าก็หาคนเฮ็ดงานให้แล้ว
อือ เออ
หาคนเอาเงินมาให้แล้ว
หามาให้แล้ว
อืมหามาให้แล้วจะเอาอย่างใดก็ก็ก็อย่าเป็นคนบ่มั่นใจ
อืม
เพิ่นบอกว่าเพิ่นเพิ่นสอนว่าอย่าบ่อย่าเป็นคนบ่มั่นใจในคำเว้าเจ้าของ มันก็เพิ่นบอกว่าถ้าถ้าบ่มีโชคเพิ่นก็เพิ่นก็
ซอยบ่ได้
ช่วยเพิ่นก็ช่วยเต็มที่แล้วแต่มันก็บ่ได้จั่งซี้พอเพิ่นช่วยได้อะเพิ่นก็ช่วยเต็มที่ให้เขา
อืม อืมนะครับ
เพิ่นก็ว่าฝันดีฝันงามปานใดเอาเถอะบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าถ้าฝันเพิ่นแต่ว่าเพิ่นสอนว่าให้เว้าฝันแบบมีความสุขเลยตอนนี้
บ่ต้องไปเครียด
บ่ต้องไปเครียดเพิ่นบอกว่า ไม่เข้าอันนึงมันก็เข้าอันนึงแล้วเพิ่นบอก
เออเนาะ
ค่ะ
เนาะก็เป็นบุญสัมพันธ์เนาะปู่แสดงว่า
จ้ะ
ดวงเฮาก็สิสัมพันธ์กับปู่เนาะเพราะว่าเฮาได้มา
จ้ะ
ค่ะ
ถ่ายทอดความฝันเมื่อกี้ให้พี่น้อง
จ้ะ
เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าให้ดอกเอ้าหมอรวยกับแม่เก๋มีบุญสัมพันธ์กันเนาะ
จ้ะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ้ะ
ครับ
อย่า
หมอรวยก็เสียให้ดอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเนาะนะครับเฮ็ดดีย่อมได้ดีเนาะนะครับ
นั่นนะ จ้ะ จ้ะ
ให้พี่น้องเชื่อถือใน ความฝันแม่เก๋นะครับมักนำแม่เก๋ก็สิมีโชค
จ้ะ จ้ะ
ผู้ใด คิดว่าบ่แม่นดอกว่านั่นดอกก็สิตัดกำลังบุญของก็สิบ่มีบุญสัมพันธ์
จ้ะ จ้ะ
ก็สิคลาดเคลื่อนไปเอง
จ้ะ
มันก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าหลักฐานทุกตัวทุกครั้งที่ไปเกมาก็ส่วนใหญ่ก็เข้าเกือบทุกครั้ง
จ้ะ
ก็มีให้เห็นเนาะผลงานเนาะ
จ้ะ
บางคนก็ว่าหมอรวยมันคือทายดูแท้ไม่เก๋ทายเขียวน้อยดูแท้พอคนสองคนนี่เป็นคนที่มีเส้น
อ่ะ
เป็นคนที่มีพลังในตัวมีเทวดารักษา
มีมีมี จ้ะ
หมอรวยก็แม่ตุ๋ยถึงพยายามไปทายดูให้เพราะว่า
ค่ะ
สองคนนี้ไปไทยเมื่อใดนี่บ่เขาไทยก็ต้องเขาฮานอย
จ้ะ
มองเลยก็คิดว่าเออบางที่ก็ตั้งใจไปหาฮานอยให้ล่ะแต่ว่ามันก็ไปเขาลาวเนาะบางที่ก็ได้นะครับคือจังคลิปแรกๆก็ตั้งใจไปหาฮานอยเด้แต่ว่ามันก็เขาไทย
จ้ะ จ้ะ
เออแม่นเขาลาวเนาะ
จ้ะ
มันก็ต้องอยู่กับพิจารณาพีซีเนาะ
จ้ะ
มักตัวใดเรียกเอา
จ้ะ
บุญเขามีก็ได้น้ำเพิ่นเนาะน้ำปูเนาะแต่ที่แน่ๆนี่ปูมาให้แท้ๆล่ะ
จ้ะ จ้ะปู่จ้ะ
อ่ะนะครับ
บ่ตัวจ้ะ
บ่ตัวเนาะ ตัวได้เขาสูงวัดไป
ครูบาอาจารย์จ้ะ
เนาะครับผมเอาไปตัวอย่างช่วยตัวเลขตัววันนะ เอามาเลยขออนุญาตเด้อนะครับพาดเราดูจังหน่อยเพราะว่าอยากเมื่อกี้เราอยากระบายความในใจเพราะว่าปูมาสอนเพิ่นแล้วเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ให้มันใจได้ตัวเองปูก็ซอยเต็มที่แล้ว
จ้ะ
ดวงมีมันก็บ่ได้ดวงมีมันก็ต้องถึงเนาะ
จ้ะ
วันนี้ฝันว่าเห็นปูนะครับมาส่งศูนย์ศูนย์นะครับ
จ้ะ
เป็นปูฤาษีเนาะส่งศูนย์ให้เลยเอาเหรียญ เหรียญบาทเก้าเหรียญบาท
อืมจ้ะเตรียมบาตร
ไง
ใหญ่
เอามาให้
อ่า
เพิ่นดึกหรือเพิ่นไหนให้
เพิ่นเพิ่นเพิ่นโยนเพิ่นโยนแบบโยนให้อะแต่ว่าโยนแบบบ่เต็มใจโยนแบบเออเครียดแหม
อึ อึสิเด้ โอ้ไปส่งศูนย์เนาะ
อ่า
เลยมาเบิ่งเห็นเป็นล้อเก่ากับล้อ แปดนะครับส่งเป็นนุ่มล้อในเหรียญเนาะ
อ่า อ่า จ้ะ
ข้างหลังเด้ข้างหลังเป็นหยัง
ข้างหลังแบบเป็นตาอิหยังบ่จ้ะที่มี
คือธงชาติบ่
เออที่ เป็นตาแบบเราบ่เคยเห็นน่ะจ้ะแบบขีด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 แล้วก็มี
ธง
ธงธงอยู่จ้ะ
ครับ บางที่ต้องเบาซอยแล้วจะหน่อย
ค่ะ
คือไม่เกี่ยวแล้วติดอ่างนิดนึง
ค่ะ
คือเขาบอกกันฝันกันก่อนแล้วเด้ ต้องคอยมาทายเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
มาเลยก็เลยบางที่ต้องซอยเพิ่นเพิ่นคิดได้เนาะเพราะว่าเพิ่นเดี๋ยวติดอ่างนิดนึงนะ
จ้ะ
แต่เพิ่นคิดว่าเพิ่นติดนะก็หมาย
จ้ะ
นะครับก็เลยต้องบอกซอยกันเนาะ วันนี้ พ่อได้เงินแล้ว
จ้ะ
งูหน่อยไปรู้มันจะใช้พันขาเต็มเบิดเนาะ
จ้ะพานขามันมือเกจ้ะซิดจั่งใดก็บ่ออกซิดเกบ่ออกเขาว่าเกซิดแล้วเกถอยหลังไปงูใหญ่ส่ำขาโต้ยเกนี่มาพันโตเกเกเกกรีดร้องร้อง ร้องพองูมันหันมาหาเกเกก็สลบเกสลบในฝันจ้ะแล้วเกก็มาสะเดิดตื่น
ก็เลยตื่น นะครับมาเลยลงตีให้เป็นลักษณะกับงวดก้อนเดียวเหรียญใหม่กันเด้
ค่ะ
วันนี้ก็ได้ตีแปดเก้าหนึ่งพอเป็นเหรียญบาทหนึ่งเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเหรียญก็เป็นวงกลมเพื่อน
จ้ะ
ก็เลยตีให้สองอย่างเลยแปดแปดเก้าหนึ่งแปดเก้าศูนย์
จ้ะ
มารวยตีแบบนี้เพียงเพราะว่าล้อแปดเป็นได้เนาะก็ต้องอยู่ข้างหน้า
จ้ะ จ้ะ
ล้อเก้าเป็นน้องก็เลยอยู่หลังเนาะ
จ้ะ
ก็เลยตีตามนี้แหละตามสังเกตงวดก้อนนี่แหละ
ค่ะ
ส่วนอายุไม่เก๋นะครับสี่สองอย่างสี่ สี่สามเต็ม
สี่สามเต็ม
แต่ว่ามักออกสี่สองน้ำ
จ้ะ
ก็เลยลงให้พร้อมน้ำกัน นะครับส่วนวัดเกิดก็คือเกิดวันที่ห้ามิถุนายนสองห้าห้าสองเด้อนะครับ
สองห้าสองห้าแหน่เนาะ
เห็นปะ
แม่นแต่ห้าสอง
สองห้า
เกก็สองห้าจ้ะ
แต่เขียนผิด
โอ้โหเขียนผิด
<laughs>
อ้าว
แต่ว่าคือสองห้าห้าสองเขียนถูกอยู่เดะ
มันจะว่าเข้าตัวนี้ซะสิ
อ้าวมันก็อันเดียวกันจ้ะ
มันก็ออกเมื่อวานนี้เดะ
มันก็อันเดียวกันจ้ะมันก็อันเดียวกัน
เออก็ไปยังเด้อ
เออ เปลี่ยนเป็นสองสองห้า
เดี๋ยวเขาฉีดด้ามาเลย
มันก็อันเดียวกัน
เออเป็นเนาะ
ห้าสองแหมมันก็บ่ถูกจ้ะ
เกเกิดสองห้ามาจากวัน
สองหากับสองหาเลย
วัน
สองห้าก็สองห้าแหมเพิ่นเอาห้าสองมา
เออนะ
เกเกิดสองห้ามาจากวันที่แล้วก็พศเกิด
เกิดวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนสองห้า
ค่ะสองห้า
จ้ะ
สองห้านะครับ
จ้ะ
หมอเลยตัดให้คือแปดเก้าเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ แปดหนึ่งนะครับไม่เกี่ยมักศูนย์แปด
จ้ะ
เจ็ดเก้าเพิ่มให้ตัวหนึ่งเพราะว่าเป็นงูใหญ่
ค่ะ
จ้ะ
หามันออกมางูใหญ่น้ำก็เป็นไปได้กัน
จ้ะ
ก็เลยกันให้น้ำเด้อนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้มักคนว่ามักแปดเก้าก็แปดศูนย์แปด นะครับแต่ว่ามันก็เป็นไปได้ว่าจะออก สามตัวท้ายเขาอะไรในในสามตัวเนี่ยก็ระวังดีๆเนาะมักตัวเรียกเอาเด้อนะครับ
จ้ะ
เลขไม่เก็บหลายตัวตัวเป็นได้ทุกอย่าง
ค่ะ
จ้ะ
วันกับก้อนกับไปเขาเล่าสตาร์สามตัวโต๊ด
จ้ะ
เขาหอนห้าน้อยสามตัว
จ้ะ
นะครับนี่ก็ระวังไว้พี่น้องมาเตือนก็เรียกเอา ว่าให้ช่วงมานะผมฟันไม่เก๋เด้อนะครับ
ค่ะ
ตัวฟันดีหักอยู่ เนาะก็ไม่เก๋ก็สบายใจเนาะปูมา
จ้ะ
ปูมาแนะนำแล้วเนาะ
โล่งแล้วต่อไปนี้จะเว้าแบบมีความสุขให้ฟังจ้ะ
มีความสุขอืม
บ่ได้น่าอมทุกข์
เออถ้าว่าอมถูกเล็กน้อยขอจักอยู่
เพราะว่า
เพราะว่าเจ้าเครียดนะว่าเออ
เครียดเพราะว่าเกคนเมืองเกหลายไม่เข้าใจว่าหมื่น
อืมเป็นหมื่นสองหมื่นจ้ะ
แต่ว่าพอมือมันตึห่างอิหยังเบิ่งมื้อนั้นหมื่น
แปด
หมื่นแปดโอ้
แต่ว่าเขา
บ่เข้าแล้ว สมองป่วนคนเบิ่งหลายโอ้แบกความ
อืมว่าอะไรว่าเขา
แบกความหวังไว้หลายแบบนี้นะ
ก็คิดไว้สั่นเนาะนะครับ
มัน มันก็เลยบ่ถูกเกก็เลยเครียด
เออเพิ่นคิดนำ
อืม
เอฟ ซี เบิ่งหลายๆแล้วมันบ่อันนั้น
เก็บเก็บบอกเบิ่งหลายๆแล้วมันบ่ถูกแล้วคนมาตุ่มแต่เก๋ผู้เดียวแล้วมันบ่ถูกอะเก๋ก็
ค่ะ ค่ะ
อืมเลยเครียดเนาะ
เลยแบบโอ้เก๋เครียดแต่ว่าต่อไปนี้เก๋สิเว้าแล้วเก๋จะมีความสุขเว้า
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าปู่สอนแล้วเนาะ
จ้ะเพราะว่ามันปู่บอกว่าบ่บ่บ่ออกตรงที่ว่าตรงนี้มันก็ไปออกตรงนั้น
อื่นก็เลยตวาสนาที่
อ่า อ่า
ผู้ได้เรียกถือกับเขาได้โชค
จ้ะ
คือจังเอฟซีบางคนไปเรียกถือห้าน้อยสามตัวคนก็ได้ใส่เนาะ
จ้ะ จ้ะสาธุ
นะครับ แล้วแต่วาสนาเอฟซีแล้วแต่วาสนาไฟผู้มาทายกับบ่ถือกับมี
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
บางที่ก็บ่ได้มักน้ำเพิ่นบางที่ก็ไปมักน้ำเพิ่น
จ้ะ
มันแล้วแต่บุญวาสนาไฟมันเนาะนะครับแต่ที่แน่ๆก็สบายใจดอกผู้เพิ่นว่า
จ้ะ ค่ะ
ให้
ปู่เพิ่นมาสอนแล้ว
มาสอนแล้วเพิ่นว่าเออแม่เก๋นี่หาเงินบ่ได้ก็ ปู่คือหาคนมาให้แล้ว
จ้ะ
ค่ะ
ผู้มาซอยหาเงินให้ใส่น่ะ
ค่ะ
ก็คงเป็นหมอรวยกับแม่ตุ้ยเนาะมาซอยกันเนาะ
จ้ะสาธุ
ค่ะ
อืมก็ก็สิพยายามทำหน้าที่
ค่ะ
เอาความฝันดีๆนะแล้วก็ที่ปู่ ให้มารวยมาเป็นสะพานบุญให้เนาะ
ค่ะ
ก็สินำเสนอให้พี่น้อง เอฟ ซี ชมมานำเก๋ไปเรื่อยๆอีกโดนๆเนาะ
สาธุ
ค่ะ
ให้รวยไปนำกันซะเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ให้
นะครับ
ถูกไปตลอดตลอดเนาะ
มีผิดมีถูกก็อย่าว่ากันเด้อนะครับเรียกมันมีเขามีหลุด
จ้ะ
ค่ะ
มันก็บ่เฮาอาจจะบ่มีดวงสูงวดไปเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
นะครับผู้ใดมีดวงอาจจะไปเรียกถืออื่นก็ได้หรือถือตรงๆมันก็ได้
จ้ะ จ้ะ
เอาสำหรับขอบคุณแม่เก๋หลายเด้อนะครับขอช่วยเทเลขทีนึง
จ้ะจ้ะ
เนาะนะครับ
จ้ะ
พอโดนจังน้อยพี่น้องเพิ่น ระบายคนในใจจังน้อย
บ๊ายบาย
จ้ะ
อืมมาเลยก็ ก็พยายามสอบพยายามเท่านั้นแหละเนาะนะครับ
ค่ะ
บางครั้งก็บ่ถืออกถือใจมาเลยสอดูเว้าดูแท้ก็สิว่าเนาะ บางทีเฮาก็ ในหน้างานจริงมันบ่คือเฮาคิดเด้นะครับ
จ้ะ
หน้างานจริงบางทีเฮาก็ตั้งตัวบ่ทัน คิดบ่ทันจังซี่นะนะครับบางทีมันก็อาจสิเว้าผิดเว้าถูกหรือสิสอหลายเกินไปหรืออาจสิเฮ็ดให้คันจะว่าไปก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับบางทีก็ตื่นเต้นอยู่เด้เฮ็ดโดนมันยังตื่นเต้นอยู่
จ้ะ
หมู่บ้านลองไปตุ้ยเว้าผู้เดียวเออก็ไปว่าเป็นคือกันแหละ <laughs> นะครับเอาตามนี้พี่น้องนะครับแปดเก้าหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แปดเก้าศูนย์เด้อนะครับเมื่อกี้อายุสี่สอง สี่สามนะครับเกิดวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนสองห้าสองห้านะครับตัดให้แปดเก้าเก้าหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งแปด
สองห้า
ศูนย์แปดแล้วก็เจ็ดเก้าตัวกันเนาะอีกตัวหนึ่งนะครับมาเลยเพิ่มให้ตัวนั้นคือฟันนี่แหละว่าปูมานะครับ มาโยนเงินเหรียญบาทให้เหรียญใหญ่ เนาะเหรียญเก้าประมาณสี่เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ในขนาดเหรียญนี่เป็น รัชกาลที่แปดรัชกาลที่เก้านะครับข้างล่างคล้ายๆเป็นขีดขีดเป็นธงคล้ายๆธงชาติแต่รู้ว่าเป็นเหรียญเงินบาทมั้ย
จ้ะ
ในความฝันเมื่อกี้มันจะว่าเป็นเงินบาทนะครับ บาทนี่นะครับพ่อบันไดเงินแล้วบลูงูหน่อยมันใส่พันเต็มขาเต็มแขน
อ่า
ย่านสะบัดสะบัดสะบัดออก
อ่า
ถอยมาไปพองูใหญ่เกี่ยว
เกี่ยว
พันข้อคือเขา
อ่าพันเต็มตัวเลย
พันเต็มตัวเลย
จ้ะ
ก็กี้จนสลบแล้วก็ตื่นดีใจว่าสั่นเนาะครับเนาะ
อ่า อ๋อ
อันนี้คือสรุปความฝันเนาะ
โล่ง
ค่ะ
โล่ง
ก็ตีประมาณนะพี่น้องเลยนะครับขอบคุณหลายๆที่ตามเราชมนะครับผิดพลาดประการใดขอโทษในที่นี้เด้อนะครับสวัสดี
ค่ะ
ส
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
าธุ
โอ้ยไม่เก๋เว้ากระมวลได้เลยเราบอกว่าเขียนแล้วยิ้มเนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่า เมื่อกี้สบายใจมาเลิกก็สบายใจกันละ
จ้ะ
อ้าวจะโชคกันมันครับสู่
จ้า
ค่ะ
สู่คนครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ